เอาล่ะ เดี๋ยวมาว่ากันต่อนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความพยายามที่เราอยากจะให้สถานที่ท่องเที่ยวเมืองท่องเที่ยวทั้งหลายเนี่ยนะคะ เป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจในภาวะที่เกิดเหตุการณ์ สถานการณ์โควิดเนี่ยนะคะ ที่ได้รับผลกระทบกันไปโดยทั่วหน้า จากเบื้องต้นหลายๆคนดูกรณีของภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์แล้วเลยต้องบอกว่าเราต้องศึกษาบทเรียนต่างๆเนี่ยนะคะ ให้เป็นอย่างดีก่อนที่เราจะไปเปิดดำเนินการหรือว่าผลักดันให้ณที่นั้นขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะคะ ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาจับจ่ายใช้สอยมาท่องเที่ยวกันเนี่ยนะคะ ไปดูที่ ที่ปรึกษาหอการค้าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ก็มีข้อเสนอแนะในการที่จะให้เลื่อนเปิดโครงการหัวหินรีชาร์จ ควรศึกษาบทเรียนจากภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะคะ แล้วก็บอกว่าอย่าลืมว่าหัวหินเนี่ยนะคะ หัวหินเนี่ยพบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า มากในจังหวัด แล้วก็มีคลัสเตอร์ใหม่ต่อเนื่อง คุณนิพนธ์สุวรรณาวาค่ะ ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์หอการค้าและสภาอุตสาหกรรม จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ เปิดเผยว่าก่อนจะเปิดโครงการหัวหินรีชาร์จตามเป้าหมายในเดือนตุลาคมนี้ เพื่อเปิดเมืองหัวหินต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติแบบไม่กักตัว ก็ขอให้ บอกว่าขอให้ผู้เกี่ยวข้องสนใจย้อนศึกษาบทเรียนจากการปิดจากการ เปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะคะ ที่หลายฝ่ายก็คาดว่าการเปิดพื้นที่เกาะที่มีการควบคุมแล้วจะได้ผลดี แต่ก็ปรากฏว่ายังมีผู้ติดเชื้อจำนวนมาก ในขณะที่อำเภอหัวหินนะคะ มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า มากที่สุดในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ แล้วก็มีคลัสเตอร์ใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง การประเมินความพร้อมเพราะว่าหัวหินยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ยังขาดการมีส่วนร่วมนะคะยังขาดการมีส่วนร่วมจากประชาชน ผู้ประกอบการโรงแรม ร้านอาหารส่วนใหญ่ก็ต้องปรับตัวให้มีมาตรฐาน ต้องใช้งบลงทุนเพื่อรับนักท่องเที่ยว ภาครัฐยังไม่พร้อมในการใช้กฎหมายควบคุม ขณะที่การเปิดเมืองหัวหินจะมีอานิสงส์โดยตรงกับผู้ประกอบการรายใหญ่ที่มีทุนสูง ประกอบกับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยนะคะ สำหรับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ก็จะเป็นพื้นที่นะคะที่บางส่วนนั้นอาจจะมีความพร้อมนะคะ ที่ถ้าหากว่ามีพื้นที่เนี่ยถ้าไปดูเนี่ยนะคะสำหรับประจวบคีรีขันธ์เนี่ยพื้นที่ชายแดนเนี่ยจะติดกับเมียนมากว่า สองร้อย กิโลเมตร ดังนั้นนะคะ สองร้อย กิโลเมตรที่ว่านี้น่าเป็นห่วงค่ะ มีความเสี่ยงนะคะกับคลัสเตอร์ใหม่ๆจากแรงงานที่หลบหนีเข้าเมือง ไปทำงานที่โรงงานสับปะรดหรือแคมป์คนงานก่อสร้างอยู่ได้ตลอดเวลานะคะ ดังนั้นหัวหินควรเลื่อนการเปิดเมืองออกไปจนกว่าจะพร้อมค่ะ สามารถเชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวกับอำเภอปราณบุรี อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี คุณนิพนธ์บอกว่าสำหรับการเปิดเมืองหัวหินในไตรมาสสี่นะคะ มีการประมาณการรายได้ไว้ หนึ่งพันสองร้อย ล้าน ก็เชื่อว่าไม่น่าจะเป็นไปตามเป้าหมาย เพราะว่าต่างชาติโดยเฉพาะจีนนะคะ แล้วก็ยุโรปเนี่ยมีคำเตือนสำหรับการเดินทางมาประเทศไทย นอกจากนั้นการระบาดของโควิด สิบเก้า ในกรุงเทพมหานครและรอบปริมณฑลยังมีปัญหานะคะ การเดินทางผ่านจังหวัดสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสงคราม เป็นพื้นที่ที่มีการระบาดค่อนข้างสูง ก็เชื่อว่าบรรยากาศการท่องเที่ยวในไตรมาสสี่ โดยภาพรวมในจังหวัดภาคตะวันตกยังไม่สามารถทำกิจกรรมได้ ในขณะที่การฉีดวัคซีนให้ครบตามเป้าหมายยังเป็นเรื่องสำคัญ ที่รัฐบาลต้องเร่งดำเนินการควบคู่ไปกับการสกัดกั้นเชื้อกลายพันธุ์หรือสายพันธุ์ใหม่ที่มีการระบาดแล้วในบางประเทศค่ะ
เรื่องนี้น่าคิดน่าคุยเหมือนกันนะครับท่านที่ปรึกษาของหอการค้า แล้วก็สภาอุตสาหกรรมที่ประจวบเนี่ยท่านคงจะ ต้องคิดนะฮะแล้วก็ท่านควรจะ ท่านได้ออกมาเสนอแนะเนี่ยเพราะว่ามันมีสิ่งที่น่าต้องกังวลเนี่ยฮะพี่จิเพราะว่าเรื่องของภูเก็ตตอนนี้เองเนี่ยล่าสุดเนี่ยทางท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตเองรวมถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเองเนี่ยก็ออกมาบอกด้วยซ้ำว่าในเรื่องของการฉีดวัคซีนที่ระดมฉีดไปได้กันมากแล้วเนี่ยนะครับหลังจากหมดเข็มสองไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่ค่อยที่จะช่วยในเรื่องของการที่จะป้องกันเชื้อเท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้เดลต้าครองภูเก็ตเช่นเดียวกันเนี่ยนะครับก็เลยทำให้มีจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยค่อนข้างจะเยอะและที่สำคัญเนี่ยนะครับในเรื่องของวิกฤตเตียงที่เกิดขึ้นที่ภูเก็ตเนี่ยตอนนี้ค่อนข้างจะตึงมือนะครับ
อืม
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยใหม่มีผู้ป่วยวิกฤตเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องใช้นะฮะบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยในการรับมือค่อนข้างเยอะทีเดียวนั่นคือเรื่องของภูเก็ตทีนี้เนี่ยสิ่งที่คุณนิพนธ์เนี่ยนะครับซึ่งท่านก็เป็นประธานกิตติมศักดิ์หอการค้าและก็สภาอุตสาหกรรมที่ประจวบคีรีขันธ์เนี่ยกังวลก็น่าจะเป็นประเด็นข้อเสนอนะครับ ของนะฮะท่านรัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬา คุณพิพัฒน์รัชกิจประการนะฮะพี่จิครับที่ท่านก็ออกมาเสนอแนวคิดแล้วก็บอกว่าเตรียมที่จะเสนอต่อที่ประชุมสบคด้วย
ค่ะ
ภายในเดือนกันยายนนี้เนี่ยนะครับขณะที่สถานการณ์ยังวิกฤตอยู่ในขณะนี้เนี่ยคือเห็นข่าวนี้แล้วก็ค่อนข้างจะตกใจเหมือนกัน ท่านบอกว่า ในเดือนกันยายนนี้เนี่ยนะครับท่านจะเสนอกับสบคให้มีการอนุมัติ เปิดพื้นที่นะฮะในห้วงเดือนหน้าเริ่มตั้งแต่หนึ่งตุลาคมเป็นต้นไปเนี่ยนะครับ แล้วก็มีอีกล็อตหนึ่งก็คือสิบห้าตุลาคมเนี่ย จะเปิดพื้นที่สามสิบจังหวัด รับนักท่องเที่ยวต่างชาติโดยไม่ต้องกักตัวครับ นี่แหละฮะพอพอเจอประเด็นนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เลยทำให้โอ้โหตกใจพอสมควรทีเดียว โดยท่านพิพัฒน์เนี่ยนะครับท่านบอกว่าหนึ่งตุลาคมท่านมีแนวคิดที่จะเปิดสี่จังหวัดก่อน นะครับนั่นก็คือที่เชียงใหม่ จะเปิดอำเภอเมืองอำเภอแม่ริมอำเภอดอยเต่า ที่ประจวบจะเปิดอำเภอหัวหิน ที่เพชรบุรีจะเปิดอำเภอชะอำนี่แหละฮะเลยทำให้ เรื่องของนะฮะอำเภอพื้นที่นะที่จะเปิดก็คือหัวหินแล้วก็เพชรบุรีที่ชะอำเนี่ยนะครับแล้วก็ที่ชลบุรีก็จะเปิดอำเภอพัทยาอำเภอบางละมุงแล้วก็อำเภอสัตหีบเนี่ย ผู้ประกอบการในพื้นที่รวมถึงหอการค้าสภาอุตสาหกรรมเองเขาก็เกิดความกังวลกันเกิดขึ้น ว่ามันจะทำให้ มีผู้ติดเชื้อเยอะขึ้นมาหรือเปล่านะครับแล้วก็ท่านบอกว่า มีแผนจะเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาในจังหวัดนำร่องอย่างเช่นภูเก็ตเกาะสมุยครบเจ็ดวันแล้วเนี่ยสามารถเดินทางไปท่องเที่ยวต่อได้อีกยี่สิบห้าจังหวัด แล้วก็จะเริ่มในระหว่างวันที่สิบห้าตุลาคมเป็นต้นไป นี่ผุดขึ้นมาอีกยี่สิบห้าจังหวัดโดยที่ไม่ต้องกักตัวแล้วเนี่ยก็คงจะเป็นประเด็นนี้แหละครับพี่จิที่ทำให้มีข้อห่วงใยกันออกมาจนทำให้ต้องออกมาบอกว่า
ค่ะ อืม
เลื่อนเปิดไปก่อนดีไหมนะครับตามโครงการนี้เนี่ยมันก็น่าจะเป็นเสียงที่ควรจะรับฟังไว้ด้วยเหมือนกันเนี่ยนะครับว่าจะเป็นอย่างไรแต่ว่าในส่วนของนะผู้ประกอบการเองตอนนี้เนี่ยเขาก็ยังออกมาติติงเลยนะครับว่าถ้าเกิดเราเร่งที่จะเปิดมากเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เรื่องของตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยมันมากเกินที่จะควบคุมได้เหมือนกันอันนั้นเป็นส่วนที่เราจะต้องเฝ้าระวังนะครับ
อืม